นักลงทุนหวังผลตอบแทนจากตลาดหุ้น แต่ตลาดหุ้นผันผวนและมีความเสี่ยงสูงทำให้นักลงทุนขาดทุน และควรทำไงดีล่ะ วันนี้ลามี่จะมาแชร์กฎ4ข้อนะคะของตลาดหุ้น ถ้าหากว่าหุ้นเข้าเงื่อนไข4ข้อนี้แล้วนะคะ เราจะไม่ซื้อหุ้น และเข้าใจเนื้อหาของวันนี้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถห่างใกลดอยได้เลย เรามาชมกันเลยค่ะ
ข้อที่1นะคะ ไม่ซื้อหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำนะคะ ทำไมล่ะ เพราะว่าหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำเขาจะหมายถึงว่า วอลลุ่มน้อย ถ้าหากว่าเราซื้อหุ้นที่มีวอลลุ่มน้อยอย่างนี้ ตอนที่เราซื้อแล้วเราจะขายออกยากนะคะ เลยไม่ซื้อหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำควรเลือกหุ้นที่คึกคักเราซื้อแล้วเราขายออกก็จะง่ายนะคะ แล้วคำถามคือหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำเราจะดูยังไงคะ มาดูกันเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราเจอแท่งเทียนที่เป็นขีดอย่างนี้ หรือเป็นโตจิแบบนี้ หรือเป็นทีแบบนี้ และทีกับตัวแบบนี้กันเยอะๆนะคะ ก็คือหน้าตาแบบนี้กันเยอะๆ แสดงว่าหุ้นมีสภาพคล่องต่ำวอลลุ่มน้อยนะคะ เนี่ยอย่างเช่นแท่งเทียนที่ตอนนี้ที่เราเห็นนะคะ เนี่ยโดจิเยอะๆ เนี่ยโดจิ โดจิ ทีเนี่ยทีแบบนี้ โดจิทีแบบนี้กันเยอะๆหุ้นแบบนี้ก็จะเรียกว่าสภาพคล่องต่ำนะคะ เข้าใจแล้วเนาะ ในวันหลังที่เราเห็นแท่งเทียนที่เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็หนีเลยค่ะ ก็จะผ่านเลย พยายามหลีกเลี่ยงกันนะคะ นี่คือข้อที่1ไม่ซื้อหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำนะคะ และข้อที่2ไม่ซื้อหุ้นที่มีเส้น MA ระยะยาวทิศทางชี้ลงนะคะ เส้น MA ระยะยาวคือพารามิเตอร์กี่วันคะ อันนั้นก็คือบอกว่าเป็นพารามิเตอร์120 วัน หรือใช้เส้น240 วันก็ได้นะคะ 120 วันคือครึ่งปี 240 วันคือเป็น1ปีนะคะ ทั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ หมายความว่าแนวโน้มในระยะยาว และถ้าหากว่าสองเส้นนี้ทิศทางคือชี้ลง เส้นนี้ก็ทิศทางก็ชี้ลง ก็คือหมายความว่าหุ้นตัวนี้นะคะ เขาอยู่ในช่วงที่ขาลง และขาลงคือในระยะยาวไปด้วย และตอนที่เราเล่นหุ้นนะ เล่นหุ้นที่สำคัญก็คือดูแนวโน้ม และควรต้องดูแนวโน้มใหญ่ก่อนไปด้วย และหุ้น เส้น MA ชี้ลง ระยะยาวชี้ลงเป็นอย่างนี้ นั่นก็คือหมายความว่าหุ้นตัวนี้แนวโน้มใหญ่คือขาลง ขาลงต้องทำยังไงคะ ไม่ซื้อ ไม่ถือ ไม่ถัว นะคะ แม้ว่าช่วงนี้มีการขึ้น ช่วงนี้ก็มีการขึ้น ช่วงนี้ก็มีการขึ้นบ้าง แต่ว่าการขึ้นแบบนี้เขาอ่านว่า rebound แค่เป็นการ rebound เท่านั้นนะคะพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเลยก็คือว่าเราไม่ควรซื้อหุ้นที่เส้น MA ระยะยาวที่ทางชี้ลงเนาะ นะคะนี่คือข้อที่2ต่อมานะคะข้อที่3ของวันนี้กันนะคะก็คือว่าเราจะไม่ซื้อหุ้นนะคะที่ sideway ใน position สูง เราอาจจะเคยได้ยินที่บอกว่าหุ้นที่เขา sideway นะคะนานๆก็หมายความว่าความยาวของช่วงนี้นะคะยาวแค่ไหนตอนที่เขาวิ่งนะคะเขาจะสามารถไปไกลเท่านั้นนะคะ แต่ว่ากรณีแบบนี้เขาจะเกิดในช่วงที่หุ้นอยู่ในหุ้น sideway อยู่ในช่วง position ต่ำแต่ถ้าหากว่าเราเจอหุ้นที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ ก่อนหน้านั้นราคาขึ้นไปไกลไกลมากแล้ว และหุ้น sideway ใน position ที่สูงหุ้นแบบนี้ต้องระวัง เพราะว่าเขา sideway อยู่หมายความว่าเล็งซื้อกับเล็งขายกำลังต่อสู้กันอยู่ และถ้าเมื่อไหร่ที่เล็งขายชนะราคาเขาจะหลุดแนวรับและโอกาสที่เขาลงต่อก็จะสูง เลยหุ้นเป็นอย่างนี้นะคะพยายามไม่ซื้อ สรุปไม่ซื้อหุ้นที่ sideway ใน position สูง และต่อมานะคะต่อมาคือข้อที่4ไม่ซื้อหุ้นที่นักวิเคราะห์แนะนำซื้อนะคะ พี่ๆลองคิดดูสินักลงทุนส่วนใหญ่ จะชอบฟังข่าว จะชอบซื้อตามนักวิเคราะห์ที่แนะนำซื้อ และลองคิดดูนะถ้าเมื่อไหร่คนส่วนใหญ่นะคะ ซื้อตามนักวิเคราะห์และรายใหญ่เขาจะคิดยังไง รายใหญ่จะออกของ ถูกไหมเราควรคือ ที่คุณสอนไว้นะคะ โอเคนะนี่คือข้อที่4
นี่คือกฎ4ข้อของตลาดหุ้น พี่ๆ ถ้าเห็นด้วยกับเนื้อหาที่ Larmy สอนฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดติดตามกันนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ Larmy ทำคลิปถัดไปเลยค่ะ